สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ นี่ก็จะมาแนะนำเรื่องยางนะครับ ยางนะครับดูเป็นยาง เกรดดีมียี่ห้อนะครับ นี่นิยมนะครับ ในระดับต้นๆของประเทศจีนเลยนะครับ ที่เขาใช้ยิงปลากันนะครับ ก็ยางก็สั่งมาจากโน่นนะครับ ก็เป็นตัวนี้จะเป็นหกมิลนะครับ ดูยางเนื้อยางนะครับ เนื้อยาง เนื้อดีนะครับ ต่างกับยางเกรดทั่วไปนะครับ ดูนะครับ ยางอาจจะดูเหมือนกันนะครับ แต่การใช้งานอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะไม่มีของแท้ของปลอมนะครับ นี่ก็ ครับยี่ห้อนี้ก็ผมแบ่งนะครับ ตัดแบ่งนะครับถุงละสามเมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นถุงละสามเมตร ตัดแบ่งออกมาจากม้วนใหญ่นะครับ จาก จากถุงนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะว่า ยางโหลนะครับ <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นตัดออกมาจากม้วนนี้นะครับ มาแบ่งขายให้นะครับถุงละสามเมตรนะครับ ก็ยังขาย สามเมตรร้อยนะครับ หรือว่าจะ เอาเป็นชุดมัดเองนะครับ เป็นชุดมัดเองก็นี่ครับ ชุดมัดเองดูเนื้อยางนะครับ นี่เป็นหกมิลนะครับ มิลร้านผม นะครับ เป็นห้ามิลนะครับ ห้ามิลตัวนี้ที่ผมใช้ประจำนะครับ เนื้อยางเกรดยางนะครับเป็น เป็นเขียวสะท้อนแสงนะครับ เป็นเขียวสะท้อนแสง ครับ เขียวเรืองแสงนะครับ ก็มาแนะนำชุดมัดเองนะครับ ชุดมัดเอง จะมียางสามเมตรนะครับ ยางสามเมตร แล้วก็ลูกปืนสำหรับยัดยางนะครับหนึ่งถุงนะครับ ก็มี ยางที่ไว้สำหรับมัดนะครับ ยางที่ไว้สำหรับมัดตัวนี้ทนทานนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับดีนะครับ ก็เป็นเชือกนะครับ เชือก เกี่ยวลูกดอกนะครับหนึ่งเมตรนะครับ ชุดนี้ก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคายังไม่รวมส่งนะครับ เอาไปใส่กับ ปืนหนังสติ๊กได้นะครับ มีลูกปืนในยางมัดนะครับ เอาไปมัดกับหนังรองได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ปืนหนังสติ๊กหนังสติ๊ก สติ๊กยิงปลานะครับ หรือว่าเอาไปใส่รังกระสุนก็ได้นะครับ รังกระสุน หรือว่าหนังรองนะครับ ยิงลูกหินดินลูกหินลูกแก้วนะครับ ลูกแปดมิล ก็จะมียางให้เลือกนะครับ เป็นยางหกมิลนะครับ นี่ยางหกมิลนะครับหนึ่งชุดนะครับ เลือกเป็นยางห้ามิลก็ได้นะครับยางห้ามิล อยากเป็นยางห้ามิลก็ได้นะครับ ก็ระบุให้ผมว่าเอาชุดมัดเองนะครับ ยางห้ามิลหรือหกมิลนะครับ ผมก็จะจัด แบบนี้ให้นะครับ เป็นชุดสำหรับยิงปลานะครับ ท่านใดมีหนังรองมีรังกระสุนแล้วก็เอาไปใส่กับ พวกปืนหนังสติ๊กนะครับพวก สี่แรงดึงหกแรงดึงแปดแรงดึงสิบแรงดึงได้นะครับไปมัดได้ เพราะยางถุงหนึ่งก็มี สามเมตรนะครับ มีหลายสีนะครับ ยางนี่มีอยู่หกมิลจะมีอยู่สามสีนะครับ สามสี ห้ามิลจะมีสีเดียวตายตัวนะครับ เพราะว่าเกรดมาตรฐานของผม นะครับ ที่ผมใช้อยู่ ครับ ก็สนใจก็ทักมาครับเพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ สวัสดีครับ